มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จทรงสนทนาธรรมสมเด็จพระสังฆราช วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพจ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ได้เผยแพร่ข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปถวายสักการะเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม การนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงสนทนาธรรม และทรงสดับพระโอวาท ที่เจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราชทรงรับพระราชทานถวาย แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชถวายสำรับหนังสือและของที่ระลึก จากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงนำเสด็จไปทอดพระเนตรพระอาราม ถวายน้ำสรงพระพุทธรูปจำลอง พระพุทธอังคีรส ประธานพระอุโบสถ และทอดพระเนตรการตกแต่งพระอารามด้วยเจดีย์ทราย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จทรงสนทนาธรรม สมเด็จพระสังฆราช ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ